สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 24 มิถุนายน 2566 นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สินำหลักร้อยบนมาลงให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็หลักร้อยบนก็สิมีอยู่สองสูตรนะครับเนาะ ก็สิมีสูตรเก่าที่ผ่านมาสองงวดแล้ว แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ได้นำลง มันบ่เข้าตัวชนนะครับเนาะ บ่เข้าตัวชน มันมาออกตัวที่บ่ได้ติดตัวชนนะครับเนาะ สำหรับสูตรที่ผมจะนำมาให้ FC ได้รับชมในมื้อนี้ก็สิมีสูตรใหม่สูตรหนึ่ง สูตรเก่าสูตรหนึ่งนะครับเนาะ เป็นสองสูตร ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เราสิมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามาสองงวดแล้วนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรเก่าที่เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 519 นะครับ เริ่มเดินแต่งวดที่ออก 519 เลยครับ ยังบ่หลุดนะครับ ครับ ยังไม่หลุดเลย ยังเดินดีอยู่ เดินมาแล้ว 11 งวดโดยรวมนะ รวมทั้งย้อนหลังไปนะครับ ตอนนำลงช่องครั้งแรกอะ เขาเดินอยู่ที่เก้างวดนี่ครับ แล้วก็นำลงช่องไปสองงวดก็เดินทั้งสองงวดเลยนะครับ เดินทั้งสองงวดเลย แต่ว่าสูตรที่นำมาชนหลุดนะครับเนาะ สูตรที่นำมาชนหลุด สูตรนี้ยังเดินต่อ เฮาสิมาตามในงวดนี้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ ในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับเนาะ ก็สิมีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งสิมาเทียบชนนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาสามตัวท้ายของที่ 1 ออกไปที่ 872 นะครับเนาะ ออกไปที่ 872 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับเนาะ งวดก่อนมาแค่หลักร้อยนะครับ มาแค่หลักร้อยนะครับเนาะ แล้วก็งวดก่อนก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาทั้งสิบทั้งหน่วย มาทั้ง 7 และ 8 นะครับ สำหรับสูตรเดินดีของเฮาก็กำลังเดินนะครับ กำลังเดินไปที่สองงวดนะครับ เดินมาแล้วสองงวด สูตรนี้นะครับ นำมาให้ FC ได้พิจารณาเบิ่งว่าความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าเดินต่อก็สิเป็นงวดที่สามนี่ครับ นำลงช่องเป็นงวดที่สาม สำหรับสูตรนี้เป็นสูตร ถ้า FC มักเฉพาะสูตรนี้ก็เลือก เลือกเอาแต่เฉพาะสูตรนี้ก็ได้นะครับเนาะ บางท่านที่บ่มักสูตรอื่นที่นำมาชนนะครับเนาะ ชอบเฉพาะสูตรที่มันเดินแล้ว สองงวดแล้วนี่ครับ ก็สามารถเขียนเอานะครับเนาะ มีปากกาก็เขียนตัวเลขแต่เฉพาะสูตรนี้นะครับเนาะ เอาไว้เทียบชนกับสำนักอื่นที่เลขหลักร้อยเพิ่นแม่นๆ เพราะว่าสูตรนี้เดินจริงมาแล้วสองงวดนะครับ เดินจริงมาแล้วสองงวดนะครับเนาะ ถ้าเอฟซีชื่นชอบเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียว ถ้าชอบตัวชนก็เอาตามตัวชนครับเนาะ สำหรับงวดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งวิธีคำนวณเนาะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เฮามาเบิ่ง สำหรับสูตรนี้บ่ได้คำนวณหยังนี่ครับ เฮาสินำหลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 3 นี่ครับ มาเดินเลยเนาะ หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 3 มาสิมาเบิ่งหลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 3 งวดนี้ ก็คือเลข 0 นะครับ เลข 0 ที่ออก 202 นี่ครับ เราจะนำเลข 0 หลัก 10 ครั้งที่ 3 เลข 0 นะครับ งวดนี้ได้เลข 0 จะได้เหมือนงวดนี้เลยนะครับ จะได้เหมือนงวดนี้เลยนะครับ 0134 เพราะว่าข้ามบวก 2 นี่ครับ ตรงนี้มีตำแหน่งค่า x ที่ 2 นะครับ 0 1 1 บวก 2 ค่า x ตรงนี้ก็จะได้ 3 และ 4 ครับ 0134 0 1 3 และ 4 เนี่ย ถ้าผู้ใดชอบแต่เฉพาะสูตรนี้อย่างเดียวนะครับเนาะ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ ผมกะว่าสังเกตเบิ่งสูตรนี้ที่เดินดี สูตรเก่าเฮา เขาสิเดินทางเดินของตัวเลข เฮาสิเบิ่งทางเดินของตัวเลขนะครับเนาะ นี่ครับ ทางเดินของตัวเลขหลังๆมานี่ แถวนี้เขาสิบ่มาเลยนะครับ เขาสิมาอยู่ในแนวสามตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ มาในแนวสามตัวนี้เลยนะครับ ให้เอฟซีสังเกตเบิ่งว่าตั้งแต่งวดที่ออกเลข 9 นี่ครับ เลข 9 เลข 0 เลข 9 นะครับ เขาจะตีมาแบบนี้เลย มาแบบนี้ เขาก็โค้งมานี่แล้วครับ นี่ครับ ความน่าจะเป็นถ้าเขาเดินต่อนะครับ ถ้าเขาเดินต่อ ถ้าลงมานี่คือเลข 0 นะครับนี่ ถ้าลงมานี่ก็คือเลข 0 เลย ถ้าเขาลงมานี่ก็สิเป็นเลข 1 ครับ เขาจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ในสามตัวนี้นะครับเนาะ ถ้าเขามานี่ หรือว่าเขาจะตรงมานี่ หรือว่าเขาจะแวกมานี่ ตัวนี้ผมว่าบ่น่าจะเป็นนะครับเนาะ เลขสำหรับสูตรที่เดินมาแล้วสามงวด เอฟซีก็เขียนตัวเลขไว้เนาะ เขาจะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งในสูตรที่สองกัน ตัวที่ผมสินำมาเทียบชนนะครับ ก็คือสูตรใหม่ สูตรนี้เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรกครับ ผมก็สิเขียนเครื่องหมาย ถูกเอาไว้ก็คือนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่ สูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 652 นะครับ 652 เป็นสูตรสี่ตัวคือกันนะครับ สูตรสี่ตัวเหมือนกัน เดินมาแล้วแปดงวดนะครับ กำลังเดินมาที่แปดงวดนะครับ งวดล่าสุด เข้าไปที่เลข 8 นะครับ เข้าไปที่เลข 8 หลักร้อยนี่ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะ เดินดี กำลังเดินดีนะครับ เดินมาแล้วแปดงวด เป็นสี่ตัวนะครับ เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ วิธีคำนวณ สูตรนี้เฮาสิใช้หลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 4 บวก 1 คงที่นะครับ สำหรับวิธีคำนวณผมก็เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 ครับ งวดนี้ได้เลข 8 เป็นตัวแรกครับเนาะ พอได้ 8 แล้ว บวก 2 นะครับ ตัวแรกจะบวก 2 เลยนี่ครับ 8 บวก 2 เท่ากับ 0 พอได้ 0 เราก็นับเรียงไปเลยนะครับ 0 1 แล้วก็ 2 นะครับ จะได้ 8012 นะครับ สำหรับสูตรใหม่ของเฮา เพิ่งจะนำลงช่องนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ละสูตรก็ที่เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ แต่ละสูตรของเฮาก็ตรงนี้ก็กำลังเดินนี่ครับ กำลังเดินอยู่ที่ตรงเลข 0 คือกันนะครับ ตรงเลข 0 เหมือนกันนะครับ สำหรับสูตรใหม่ของเฮาเนาะ เดินมาสองแถวนี่นี่ครับ มาสองแถวนี่เลย แต่ว่าสองงวดสุดท้ายมานี่เลย ซื้อตรงนี้เลยนี่ครับ เฮาสิมาเบิ่งสูตรเทียบนะครับ สูตรเทียบนะครับเนาะ ครับ ผมก็ได้เขียนทั้งสองสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะมาเทียบชนให้ FC เบิ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเดินแต่ทางนี้ เข้าแต่นี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าสองสูตร สูตรนี้เพิ่งมาเข้าในงวดที่ออก 652 นะครับ เพิ่งจะมาชนกันกับสูตรนี้ครับ งวดแรกนะครับ งวดแรกชนกันที่เลข 6 ตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลข 6 ตัวเดียวครับ นี่ครับ มาที่เลข 6 นะครับ มาที่เลข 6 งวดที่สองชนกัน 578 นะครับ ชนกันที่ 578 สำหรับชนกันที่ 578 578 นะครับ ตัวที่ชน งวดต่อมาออกที่ 873 นะครับ มาที่เลข 8 ครับ ชนสามตัวมาหนึ่งตัว งวดต่อมาครับบัดนี้ งวดต่อมาก็ชนกันที่ 589 นี่ครับ 589 ชนกันที่ 589 นี่ครับ ตัวชน ตรงนี้เป็นตัวชนนะครับเนาะ ตัวชนนะครับ ตรงนี้คือช่องตัวชนครับ ออกไปที่เลข 8 แล้ว ทีนี้งวดต่อมา มาที่เลข 9 นะครับ มาที่เลข 9 ครับ งวดต่อมาครับ อันนี้ชนกันที่ 923 นี่ครับ 923 สองสูตรชนกันที่ 923 สามตัว งวดต่อมา 906 เนี่ย ออก 906 ครับ เลข 9 มาที่หลักร้อยนี่ครับ งวดต่อมาครับ อันนี้ งวดต่อมา ชนกันที่ 023 นี่ครับ 023 สองสูตรนี่ครับ 023 มาที่เลข 0 นี่ครับ มาที่เลข 0 ที่ออก 019 ครับ ที่ออก 019 งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมา ชนกันที่เลข 9 ตัวเดียวนี่ครับ ชนกันที่เลข 9 ตัวเดียวนี่ครับ สองสูตร สูตร 1 และสูตร 2 นี่ครับ สูตร 1 และสูตร 2 นี่คือสูตรเก่าที่เดินแล้ว นี่คือสูตรใหม่ครับเนาะ ชนกันที่เลข 9 ตัวเดียว ก็นี่ครับ มาที่เลข 9 เลย ที่ออก 903 นี่ครับ งวดต่อมาครับ บัดนี้ ชนกันที่ 023 นี่ครับ 023 ทั้งสองสูตรเลยนี่ครับ ตัวชนก็มาที่เลข 2 นี่ครับ งวดต่อมานะครับเนาะ มาที่เลข 2 ที่ออก 272 นี่ครับ มาที่เลข 2 งวดล่าสุดนี่ครับ งวดล่าสุด ที่ออก 872 นะครับ ชนกันที่ 8 กับ 0 นะครับ สองสูตร ชนกันที่ 8 กับ 0 ชนกันสองตัวนะครับ ได้ 8 กับ 0 มาที่เลข 8 นี่ครับ มาที่เลข 8 ตัวชนนะครับเนาะ ผมขอทาสีให้เรียบร้อยนะครับ ทาสีตัวชนตัวที่มานะครับเนาะ นี่ครับ ทาสีให้เรียบร้อย ตัวที่ชนแล้วมานะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ ชนแบบนี้เลยนะครับ นี่คือฝั่งหลักร้อยนะครับเนาะ ฝั่งหลักร้อยครับ ตัวที่ชนแล้วมานะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ เฮาสิมาเบิ่งงวดนี้ งวดนี้ ตัวที่ชนในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะว่า ชนกันที่ 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 0 1 ครับ 0 กับ 1 ฝั่งนี้ไม่มีเลข 8 ฝั่งนี้ก็ไม่มีเลข 2 นะครับ ไม่ ชนกันที่ 0 กับ 1 นะครับ ชนกันที่ 0 และ 1 นะครับ ชนกันที่ 0 และ 1 จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับ นี่ครับ 0 อ้าว ใช้ปากกาผิดอันซะแล้วครับ 0 กับ 1 เนี่ยครับ งวดนี้ชนกันสองตัว FC ชอบตัวใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ชนกันที่ 0 กับ 1 งวดนี้หลักร้อยครับ หลักร้อยชนกันที่ 0 กับ 1 งวดที่ผ่านมาก็ชนกันสองตัวนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าถามผมว่าผมมักตัวใดเนาะ ผมมักตัวใดก็คือ ผมชอบไปที่เลข 0 นะครับ งวดนี้หลักร้อยบนชอบที่เลข 0 นะครับ รอง 1 ชอบ 0 รอง 1 นะครับ หลักร้อยมี 0 กับ 1 ชอบ 0 เน้นที่ 0 รอง 1 นะครับเนาะ FC ชอบก็นำไปพิจารณา หากบ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อน้อยนะครับเด้อ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณตามสถิตินะครับเนาะ อดีตเดินดี แต่อนาคตก็บ่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ ที่นำมาให้ FC ได้รับชมเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ สำหรับ FC ที่ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ